วันนี้ร่างกายไม่ค่อยดีเอาทำไมไม่เพิ่ม พลัง ไอ้ ล็อกความร้อน ยังไม่ได้เพิ่มเอาทำไมนั่งอยู่เฉยๆนั่งปฏิบัติไว้ก็ทำได้ หายใจเข้า สูดลมแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบเต็มที่แล้วก็ปล่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลงไปเรื่อยๆทำห้าครั้งสิบครั้งความร้อนก็ขึ้นวืบๆเลย ก็จะทำให้เราเพิ่มพลังตัวเองได้ ดังนั้นเองการพิธีกรรมทุกอย่างเนี่ยต้องได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างทำอย่างต้องได้สองอย่างเสมอ นะเช่นอย่างแรกเราทำวัดนี่เราก็ได้ตัวสติ สมาธิสำรวมอยู่ที่เราสวดตัวที่สอง เวลาขณะช่วงที่สวด หายใจสั้นหายใจยาว ได้นะได้ประโยชน์ ดังนั้นเองในจุดนี้การมารีทรีตเที่ยวนี้ก็ถือว่าเป็น รีทรีตที่ได้ประโยชน์ทั้งกายทั้งใจ นะ ซึ่งเมื่อวานเรา ได้ทำความเข้าใจเรื่องเวทนา วันนี้ถามหลายคนก็เข้าใจเวทนามากขึ้น คือเมื่อก่อนไม่ค่อยสนใจว่าเวทนาคืออะไร นะอันนี้ก็ทำให้เรา การพูดคุยกันเนี่ยมันมีผลทำให้เราลึกตอกย้ำในสิ่งที่เรา รู้อยู่แล้วเนี่ยให้มีความ ชัดเจนขึ้น นะไอ้ที่เราลืมไปก็ได้ได้เรียกกลับคืนมาใช้อีกนะ นั้นตอนเย็นวันนี้ก็จะคุยกันเรื่องจิตตานุปัสสนาเมื่อวานเรื่องเวทนานุปัสสนาวันนี้ก็เรื่องจิตตานุปัสสนา จะให้อาจารย์ชยาถามจะถามเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าถามไม่เป็นก็ถูกถามกลับก็ตอบไม่ได้ก็ยุ่ง ไม่เป็น <laughs> ถามนิมนต์มานั่งทางนี้นะ จะได้คุยกันเรื่องจิตตานุปัสสนาถ้าพูดคนเดียวไม่ฟังไม่ ไม่ค่อยละเอียดก็พูดสองคนก็อาจจะละเอียดมากขึ้นนะถือว่าเป็นการย่อยช่วยกันย่อยเหมือน พ่อใหญ่ทีเคยตำข้าวไหม ตำข้าวเปียก
เคย
เคยเขาใช้คนกี่คน
เดียว
เฮ้ย
สองคน
<laughs> คนเดียวนี่ตำไม่รอดแน่ๆเลย ต้องใช้อย่างน้อยสองคนนะนะ
โดย
คนหนึ่งเป็นคนเหยียบกระเดื่องมองนะ อีกคนหนึ่งก็เป็นคน คอยคนนะ ว่าข้าวมันจะล้นข้าวตรงไหนก็คอยคนสองคน นี่ไอการตำธรรมะที่จะเข้าใส่ใจให้มันลอกเปลือกลอกอะไรก็อย่างน้อยก็สองคนก็จะตำได้ละเอียดดี ตำมองคนเดียวแสดงว่าเคยตำมาก่อนหรือเปล่าเนี่ยนะเคยแต่เห็นเขาเนาะ เอามาตำตั้งแต่เด็กๆแหละตำข้าว ต้องตีให้ดังๆนะ ตีไม่ดังเทวดาไม่ได้ยิน
ยกแรก
ที่เราสวดเมื่อกี้จำกันได้ไหมสักคาถาไหม สวดทั้งสองหมวดหมวดทั้งหมวดจิตหมวดสติจำได้ไหม โยมไพศรี ตอนแรกสวดเรื่องหมวดจิตใช่ไหม พันธนังจะปรังจิตตังทุรักขังทุนนิวารยัง อุชุงกโรติเมธาวี อุชุกโลจะเตชนังเราสวดใช่ไหม จิตนี้ดิ้นรนห้ามยากรักษายาก คนที่มีปัญญาเท่านั้นจะฝึกจิตนี้ให้ตรงได้ เหมือนกับช่างศร ฝึกลูกศรให้ตรงฉะนั้น ฉันทนังจะปรังจิตตังทุรักขังทุนนิวารยังจิตนี้ห้ามยากรักษายากเห็นได้ยาก นะ คนอุชุงอุ อุชุงกโรติเมธาวีคนมีปัญญาเท่านั้นจะทำให้จิตนี้ตรงได้ ดังนั้นเรามาปฏิบัตินี้ให้เกิดปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาจะทำให้จิตนี้ตรงไม่ได้เหมือนกับลูกศรลูกศรเนี่ยคดนิดเดียวก็ยิงเข้าเป้าเลยมันเป็นไงเข้าเป้าไหมลูกศรคดเนี่ยมันก็เฉไปใช่ไหมแต่ถ้ามันตรงดิ่งนี่เข้าเป้าเลย เพราะนั้นวันนั้น พ่อใหญ่ อะไรนะพูดถึงเรื่องว่า ทาง สายกลางก็หมออนุชาบอกโอ้พระพุทธเจ้าท่านสอนทางสายกลาง เอามาว่าทางสายกลางเนี่ยมันไม่ค่อยถูกนะมัชฌิมา ต้องแปลว่าทางสายตรง นะถ้าเราไปยิงเข้าเนี่ย ห้ามไปตรงแล้วก็เข้าเป้าทางสายตรงมัชฌิมาปฏิปทา ดังนั้น อยากถามอาจารย์ชยาว่าจิตเนี่ยทำไมมันไม่มีตัวแต่ทำไมรักษายาก รักษาอะไร ถ้าได้ไม่มีตัวเราจะไปรักษาอะไรใช่ไหม คิดเคยคิดไหม จิตนี้ห้ามยากรักษายาก เราจะรักษาอะไรมันไม่มีตัวจะไปรักษาอะไรพระคุณเจ้า
ก็กราบถวายความเคารพแด่หลวงพ่อ และก็เจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน ในช่วงเย็นวันนี้ก็ เป็นรอบที่สองแล้วเนาะ พูดถึงเรื่องของจิตตานุปัสสนา หลวงพ่อท่านถามว่าจิตที่ไม่มีตัวตน ทำไมจึงต้องรักษาแล้วก็รักษายากด้วย ก็เพราะว่าชื่อมันก็บอกแล้วเนาะ <laughs> มันไม่มีตัวตน มันหาตัวไม่ได้ มันหาตนไม่ได้ มันก็เลยรักษายากนะ ตั้งแต่ อย่าว่าแต่จิตเลยเนาะ ตั้งแต่เราตัวเป็นๆอยู่เนี่ย ที่มีตัวตนอยู่เนี่ย ก็ยัง รักษาไม่ให้เจ็บปวด รักษาไม่ให้แก่ รักษาก็สารพัดอย่างเลยก็ยังไม่ได้นะ แต่นี้ตัวจิตนั้นยิ่ง ไปกันใหญ่ เพราะว่าเป็นส่วนของนามธรรมเนี่ยยิ่ง รักษายากห้ามยาก แต่นี้ท่านบอกว่าจริงๆแล้วก็คือ ไม่ได้ให้ห้ามและก็ไม่ได้รักษา หรอก เพราะว่า หาสภาวะที่จะไปห้ามไปรักษาไม่ได้ ก็คือได้อย่างเดียวก็คือ รู้จัก คือรู้จักนะครับ ก็หมายถึงว่า อะไรเกิดขึ้นกับจิต ก็รู้จัก แต่ว่ากว่าที่จะรู้ได้ ก็ยากเอาการอยู่นั่นแหละ นะคล้ายๆกับว่า มี ก็ออกมาจากจิตอีกนั่นแหละ ก็คือฝึก จิตนี้มันมีความพิเศษในตัวของมันอย่างหนึ่ง ก็คือ สามารถดูตัวเองได้ สามารถดู จะเรียกว่ายังไง ดู ดูตัวของตัวเองได้ ก็คือดูตัวของจิต จิตดูจิตของจิตนั่นเองได้ พูดยากนะครับ คือมันสามารถดูตัวเองได้อย่างนั้นแหละ นะครับ ดังนั้นจึง จึงไม่มีอะไรที่จะ ทำให้ ให้จิตนั้น ตรงได้ แม้กระทั่งในที่สุดตัวของจิตเองนี่ก็ยัง ก็ยัง ฝึก ฝึกนี่ก็ไม่รู้ว่าจะฝึก ตรงไหนให้จิตมันตรง ก็นอกจากว่า รู้จัก ในการรู้ก็คงจะเป็นตัวนี้นะครับ ในการฝึก
ยากนะ อืมไอ้หนังสือนี่ ต้นตอมันมาจากไหนโยมพิมพา ลองหาต้นตอที่มาของหนังสือเล่มนี้มาจากไหน
มาจาก
มองดูพี่เลี้ยง
ฮะ
<laughs> ลองลองสืบ ลองหลายๆคนช่วยกันหาได้ว่าต้นตอหนังสือนี่มาจากไหน
มา
นะ
มาจากต้นไม้
ไม่ใช่ต้นไม้
มาจาก
ต้น นะ
มาจาก
มาจากวัดป่านี่นะล่าสุดนี่มาจากวัดป่า
มาจากความ
ก่อนที่มาถึงก่อนที่จะมาถึงวัดป่าเนี่ยก็อยู่ที่กรุงเทพเนาะ
ค่ะ
ที่อยู่กรุงเทพมันอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ถนน
อยู่ที่โรงพิมพ์เนาะ
พิมพ์
ที่ก่อนที่จะมาถึงโรงพิมพ์มาจากไหน
ความคิด
เราอย่าเพิ่งไปไกลขนาดนั้นเลย <laughs> ไปตามลำดับให้เห็นที่มาที่ไปของมันก่อนที่จะมาถึงโรงพิมพ์มันก็จะมาจาก โรงงานใช่ไหม
ต้นไม้
ก่อนที่จะมาถึงก่อนที่จะมาถึงโรงงานมันอยู่ที่ไหน
ต้นไม้
สูงมาก
ต้นไม้
มาอยู่ที่ คนตัดต้นไม้ <laughs> ก่อนที่มาถึงคนตัดต้นไม้เนี่ย อยู่ที่ไหน
คนปลูก
มันอยู่ที่ป่า
ป่า
ก่อนที่คนตัดต้นไม้จะไปถึงป่าเนี่ย ต้นคนตัดต้นไม้อยู่ที่ไหน
บ้าน
อยู่ที่บ้าน ที่ก่อนที่คน